จริงๆมันยากไหมกับการที่มันต้องแบบจำในตัวเลขกับ
พวกสูตรพวกอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าสำหรับผมผมมันไม่ยาก
อ๋อ
เพราะผมผมคือมัน
เออ ไม่ยากเพราะว่าเข้าใจ
มัน อ่าใช่ไม่เข้าใจ แต่ว่าที่มันยากคือการจำจำแบบว่าวิธีการในการทำในการพูดมากกว่า
อ่ะอ่ะไหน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 ลองนี่ไหนลอง
ครับ
ไมค์ตรงนี้มีประมาณสามสิบตัวห่างจากกล้องประมาณเอ่อห้า
ครับ
อ่าเออมันจะเป็นรูปขึ้นมา
ห้าสิบเซนไม่ใช่
ไม่น่าห้าสิบเซน
อ่ะ
หนึ่งเมตร
น่าจะเมตรเมตรกว่าอ่ะครับ
แป๊บนึงเมื่อกี้บอกเก่งไม่เถียงกันเองอะลูกอ่าอ่าจริงๆมัน
อ่ะอ่ะต่อต่ออ่ะมีสามสิบตัวเมตรแล้วไงต่อครับ
เรายืนห่างจากเอ่อขาตั้งขาตั้งกล้องนั้นประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
ครับ ครับหนึ่งเมตรครึ่งครับ
โอเคแค่นี้แหละ
แต่ในเรื่องเราดูเก่งมากเลยนะลูก
ที่ที่เป็นของห้องนอนอ่ะ
แล้วแบบ แล้วสูตรหาพื้นที่เอยอะไรเอยหายไปไหนอะแบบ
จำไม่ได้
อ่ะไม่ไม่งั้นพี่ถามในซีนในห้องนอนที่พอเข้าไปแล้วมันต้องแยกเตียงกันแล้วมันต้องบอกว่ามุมกว้างอย่างนี้มันต้อง
ได้นี่ก็ ครับ
อ๋อ
จำยังไง
อ๋ออันนั้นอันนั้นจำครับผมแต่ว่าคือก่อนก่อนหน้านั้นวันหนึ่งก็ผมก็จำจำสคริปต์บทมาก่อน
นี่
อ่ะ
แต่ว่ามาอีกวันหนึ่งเออเขาบอกว่ามีแก้หน้างานนะก็ต้องจำใหม่อีกรอบเพราะว่าเออพอไปคำนวณหน้างานแล้วแบบสูตรมันคลาดเคลื่อนนิดนึงก็ต้องแบบ
เอาเหรอ
จำหน้างานใหม่อีกรอบ
มันคือตัวเลขจริงๆเหรอ
ใช่มันคือตัวเลข
ตัวเลขจริงๆครับตัวเลข
ไอ้ที่นอน
จริง
จริงๆตัวเลขจริง
อ่ะนะ
ๆคำคำนวณมาจริงๆครับ
เอาพี่นึกว่าคิดขึ้นมาเองบวกลบคูณ
ๆไม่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 
อ๋ออ๋อไม่ไม่ครับ
หารเอง
คือตอนแรกคิดมาเองนะครับ แต่ว่าของจริงอ่ะมันหายไป
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยก็เลยต้องเติมเพิ่มเข้าไปใช่
มีสูตรอะไรที่เราแก้ไม่ได้ไหมคะ
อาจจะยังอาจจะไม่มี
อ่ายังไม่อ้าวแสดงว่าสูตรรักก็คือทำได้เลย
สุดแล้วนะครับ
สูตรรัก
สูตรรัก
แล้วอยู่ๆเราก็โยนนะ
ตอนแรกฟังไม่ค่อยชัดเลยถามจริงว่าสูตรอะไรสูตรรักเนี่ยสูตรรักมีไหมครับ
เออเออ
ยากไหมคะสำหรับสูตรนี้
สูตรรักยากไหมครับ
ยากไหมคะ
ไม่ยากครับผมถ้าดูเรื่องนี้จบ
เอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากเขามาไม่ธรรมดา
เขาเตรียมมา
จริงๆเรื่องนี้เราพูดมากขึ้นไหมซี
โอ้เยอะเยอะเยอะ
กว่าแกที่แกเยอะขนาดไหนกว่าที่แก
สุดๆนะฮะก็พี่เห็นผมวันนี้ไหม
เอ้
เฮ้ย
ย
เออ
เอ้ยเอ้ยวางวาง
ไหนคินอันไหนคินลองไม่พูดบ้างลูก
ครับ
ลองไม่พูดบ้างลูกเออ
เรานิ่งเราลองนิ่งสักสามสิบวิสิ
เออ
ไม่งั้นให้รีวิวไม่ให้รีวิว
เออ
character ของแต่ละคนในเรื่องนี้ว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน
อ๋อก็ก็เปลี่ยนนะแต่ว่า character ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเรื่องแรกมากแต่ว่าก็มีเหมือนที่เล่าไปตอนแรกก็เออให้พูดมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็ฉลาดมากขึ้นเฮ้ยฉลาดมากขึ้น
อ่า
ไม่ใช่สิมันฉลาดอยู่แล้ว
ไม่บอกพี่หรือบอกตัวเอง
บอกตัวเอง
เออแล้วถ้าเราต้องเล่น character เขาได้ไหม
เป็นเป็นเออใช่ไหมฮะ
เออ
ก็น่าจะต้องทำการบ้านนิดนึง
อ่าอ่า
ทำไมเพราะมีอะไรที่ยากในตัว character เขา
อยากทุกตรงเลยนะ
จริงเหรอ
เจอเจ้าเหรอต้องเจอเจ้าให้เยอะเหรอ
ไม่มันต้องอยู่ไม่นิ่งนิดนึงไงถ้าถ้าเล่นเป็นเอออะไรเงี้ย
อืม
ใช่
อ่ะ แล้วคีนอ่ะถ้าต้องเล่นเป็น
อ่ะอนุญาตให้พูดละอนุญาต
พูดได้แล้ว
โอเคครับต่อ
ให้พูดละ
เราโตมากแค่ไหนจากแค่ที่
โอเค มาก
โอ้
แกน
เจอวะอึดอัดอยู่
มันจะไม่หายใจแล้วนะ
อะไรกินนิ่งๆอะครับผมทำงานเนี่ย
เออ
ไม่เราโตแค่ไหนเอาจากที่ character เราก่อน
รู้สึกว่าคนละคนละโลกกับน้องหมูเลยครับเพราะว่าน้องหมูจะมีความยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออเนี่ยเออเนี่ยก็จะมีเออจะมีความแบบว่า
อืม เออ
สงสัยเหรอ
เออจะเออเปล่าพี่เอาไว้ผมชิด
อ๋อ ชิดเกิน
หนูถ้า
อ๋อย
ถ้าชิดกว่านี้ก็สองแถวเหรอลูก
อ่ะต่อ
ๆต่อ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 
เป็นไงเป็นไง character เราอะ
ไม่ใช่แบบนะ
character เรา
character คือเออเนี่ยเออเนี่ยจะเป็นคนคนที่นิ่งๆในหัวมันคิดตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็
ไม่น่าเชื่อมันจะทัน
หรอ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเราดูคือเขาขมวดคิ้วเขาแบบว่าอยากมีอะไรจะพูดแต่ว่าเขาพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วคือในเรื่องเออจะไม่ได้ไม่ได้ดีดขนาดนั้นจะไม่ได้แบบว่ามี
อืม
energy เยอะขนาดนั้นแต่แบบว่าเป็นแนวแบบว่า
อ่า
ทำอย่างเดียวจดจ่อสิ่งสิ่งเดียวอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกมุมนึงที่ที่ผมไม่ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเหมือนพอคัดปุ๊บผมจะโอ้ยสักที
อ๋อเป็นตัวเองเหรอเออ
นิ่งกันไปแล้วมันไม่ใช่ตัวเองสักเท่าไหร่
อ๋ออ่ะแล้วถ้าเราแล้วต้องเล่นเป็นบทเขาอะ
เฮ้ยง่ายเลยครับผมเป็นคนนิ่งๆอยู่แล้ว
กี่โมง
เออกี่โมงพี่บอก
กี่โมง
นิ่งๆกี่โมง
เมื่อกี้บอกนิ่งผมก็นิ่งได้ไงใช่ใช่แต่พอบอกคัดนึงก็อาจจะแบบ
เออ
นี่ก็ไม่นิ่งอยู่นะเนี่ยลูก
ว่า
เอาจริงเวลาอยู่ด้วยกันรู้สึกเหนื่อยไหม เหนื่อยกันไหม
เราเราต้องลอง
เอามาหมายถึงผมเหนื่อย
เออเรา
อ่ะ
ไหม
เราต้องยังไง
ซีซีซีรู้สึกไงเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีมันต้องทำยังไง
แล้วก็
ยิ้มอย่างเดียวครับ
ยิ้มอย่างเดียวเลยพี่แล้ว
เออ
โอเค
เรามีวิธีจัดการเขาไหมเวลาที่เขาแบบไม่ไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เริ่มเชื่อ
มีไหม
ได้
มีไหมเวลาที่แบบว่าเราอยาก
เออเขาซนอ่ะ
คีนหยุดอย่างเงี้ยมีไหมมีเทคนิคไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
หรือเรา
ไม่มี
เขาเดินหนีไปเลย
เขาจะ ไม่
เรา
เดินหนีด้วยแล้วก็เขาเขาจะแบบว่าเขาแบบอ่ะเขานั่งเล่นโทรศัพท์เขาต่อไปปล่อยผมพูดพูดไปจนบอกผมเหนื่อยผมก็หยุดเลย
เออเออ เออ
ซีไม่เคยบอกแบบว่าซีอยู่ตรงนี้ไม่ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
เขาจะเขาพูดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมานะไปเอาข้าวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ
อ๋อใช้วิธีไปเอง
แป๊บนึงเดี๋ยวมานะ
ตอนแรกนั่งข้างกันนี้เอาข้าวก่อนกลับมาทีนั่งฝั่งนู้น
เออ เออนั่งกินฝั่งนู้นไม่มาฝั่งนี้ละ
ใช่ป่ะนั่งกินนั่งนั่งกินใช่
แล้วเคยมีที่แบบรู้สึกว่าเออวันนี้ไม่ได้ยินเสียงเขาแล้วรู้สึกว่าเออมันมันเหมือนขาดอะไรไปไหมมีไหม
เฮ้ย
แอบแอบคิดเหมือนกันบางวัน
แน่แน่ อุ๊ย
เออมันบางวันมันเงียบผิดปกติอะไรเงี้ย
แอบคิด
เจ็บทุกดอกเลยอ่ะ
เออ แสดงว่าเหมือนเหมือนถ้ามีเขาก็ดีเนาะ
ก็ก็ดีก็ดี
แต่ถ้าไม่มีอ่ะ
เออ ดีกว่า
หมายถึงหมายถึงไม่ได้ชี้นำแต่พี่แค่อุ้ยเสียงพี่โทษทีเสียงในหัว เสียงในหัว
อย่าแกล้งดี
เอออ่ะเป็นไงบ้างเพราะว่าพอถึง
เออ
อี พี สามแล้วมันเริ่มแบบ
ครับผม
ความชัดเจน
เริ่มเริ่มความในใจออกมาแล้ว
ใช
ครับผม
เออ่เป็นยังไงบ้าง กับซีนที่มันปุ๊บมันมาตัดจบเลย
เป็นไง อ่า
กำแพงอ่ะ
ชอบไหมล่ะครับ
เออมันมีมากกว่านั้น
inner มันมันมี inner อะไรอยู่นั้น
เออเป็นยังไงบ้างเขินไหมหรือว่ายังไง
เออ
ไม่เคยครับเราก็ทำกันปกติอยู่แล้ว
หมายถึงทำอะไรทำตามซีนด้วยเหรอ
แสดงแสดงแสดงปกติอยู่แล้วใช่
เดี๋ยวนะตัวปกติก็แสดงเหรอตอนนี้แสดงปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แสดงอะไร
อืม
พี่ผมไม่รู้เรื่องแล้วนะผม
ไม่แต่รอของพี่แจ๊คก่อน
น่ะ อย่างเรื่องที่สองนี้แบบให้รีวิวกันหน่อยว่าเล่นเรื่องที่สอง
ครับ
เออมันโตขึ้นยังไง
ว่าเออเป็นยังไงบ้างอะเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างให้ซีก่อนให้ซีก่อน
เรื่องที่
เราอย่าเพิ่ง
ไม่ได้เป็นเด็กนักเรียนเราใจเย็น
เออ
แป๊ หนึ่งเมื่อกี้บอกว่านิ่งได้ก็นิ่งก่อนดิ
เราใจเย็นๆอ่ะห้าสี่สามสองนิ่งปึ้งเออ
ซีเป็นยังไงบ้างคนเดิม
เอาคีนเปลี่ยนเป็นไงบ้าง
ใช่
เออก็ก็นิ่งขึ้นเนี่ยนิ่งนิ่งเหมือนเหมือนที่เห็นนะ
เออเวลาของซีแล้ว
จริงเหรอนี่นิ่งขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขานิ่งเนี่ยเพราะให้เขานิ่งฝากบอกเขานิ่งแป๊บนึงเลยให้ซีพูดก่อนไง
ปกติแล้ว
เออ
เดี๋ยวถึงเขาอ่ะ
ไม่ไม่นิ่งจริงๆนิ่งจริงนิ่งนิ่งขึ้นนิดนึง
เออ นิดนึง
อ่าแต่ที่เหลือเหมือนเดิมไม่ไม่ใช่
เดี๋ยวมีอะไรพูดเราให้พูดว่าตอนนี้เราสั่งเขานิ่ง
เสียงในหัวเหรอ
ตอนนี้เราสั่งเขา
เสียงในหัว
เจ๊โทษโทษทีพี่โทษที
นิ่งเออ
เออ
โทษกูนี่โทษกูนี่
ใช่ ไม่ได้โทษพี่พี่เลย
โทษกู
พี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับชีวิต
ไว้นี่ไว้นี่ ไว้นี่ไว้นี่
เออ มีไงก็เพิ่งจูบกันไป
อะไร
เออ
สรุปยังไง
ครับก็เออเล่นเล่นด้วยกันแล้วสนุกมากขึ้นครับผมเหมือนแบบเออเวลาเราเล่นแบบมัน joy มากขึ้นมันรู้แบบจังหวะมันรู้มุมมันรู้แบบว่าอีกคนนึงเป็นไงแล้วอะไรเงี้ยเล่นเล่นก็ flow ขึ้น
อ่าเริ่มรู้ใจกันมากขึ้น
อ่า ใช่ใช่เรียกว่ารู้ใจมากขึ้น
เออ
อ่า
สนุกไหมฮะรู้สึก
อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ให้พูดยังไม่ได้ให้
กับภาพ
อ๋อยังยังไม่ได้
พูด
อ่ะยังให้ให้ให้ซีพูดก่อน
คิวเรา
อ่า
ถึงไหม
เออ
อ่าสนุกสนุกอ่ะจบแล้วจบ
เอ
อ่
แล้วอ่าพูดต่อ
อ
า
อ่ะพูดได้ไป
อ้าวคือต่อ
แล้วเราอ่ะ
อ่า
เออเรื่องที่
ไงต่อ
อ่า
สองมาเจอ
เป็นยังไงบ้างกับกับเออ
เรื่องที่สอง เล่นดีมาก
อ่า
เออ
จำบทได้แบบปึ๊กปึ๊กปักปักเลย
ที่ผ่านมาเหรอ
ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเขาก็จำดีอยู่แล้วแต่
ก็จำได้
อ่า
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบ dead air ไปแบบว่า skill มันถูกหายไปเหมือนเราเรียนเราเรียนแล้วเราคืนครูไป
อ่า อ่า
อันเนี้ยครูมาคืนเราแล้วจำได้ทุกอย่าง
เออเออ
พุ่งกลับถึงจะบอกว่า อี พี แรกกับ อี พี สุดท้ายอ่ะ
เออ
โอ้โหเติบโตมาก
มันสรุปไปเลย
แป๊บหนึ่ง
อะไร
มันมีแค่สาม อี พี มันดูแบบมีร้อย อี พี เลย
ไม่ถึงคิวคิวคิว
เอออาเกียวเกียวเกียว
คิวใช่แบบว่าตีสามารถพัฒนาตัวเองได้เร็วมากแล้วก็เล่นได้เป็นแบบธรรมชาติแล้วก็รู้ว่า
เออเออ เออ เออ
มาวินจริงๆคนเป็นยังไงอ่า
อ่า
แล้วนิสัยใจคอเขาล่ะ
แต่ใจคอเพราะว่าผมเขายังเหมือนเดิมสำหรับผมตลอด
เขาเปลี่ยนไปไหมอ่ะ เออ
แป๊บหนึ่งอันนี้จะชงหรือจะจิ้นเดี๋ยวพี่จะเตรียมก่อน
อันนี้เล่าหรือว่าขิงหรือว่าอะไร
แต่ว่าทุกคนจะบอกว่าเขาดูมีความแบบว่า
อ่า
พูดเยอะขึ้นมีความ friendly มากขึ้นแต่สำหรับผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นอย่างนี้ผมอยู่แล้วเพราะว่า
เออ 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 เออ
ผมรู้ได้ได้ที่คนไม่เคยเห็นอยู่แล้ว
เออ
แป๊บหนึ่งอันนี้เขาต้องพูดไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราแบบสรุปว่าเออ
เนี่ย เราสรุปให้เขาหมดเลยอ่ะ
เอางี้
ซีพี่ถามจริงๆในเรื่องในกองอ่ะระหว่างคีนเนี่ย
สมมติ
ครับ
คีนกับอ่านใครพูดเยอะกว่ากัน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่คีนกับอั๋นเลยเหรอ
พี่กับอันเลยเหรอมีมีอีกเหรอ
เออ คีนกับอ่านเออมีมีอีกเหรอ
เออ
ไม่มีใครพูดมันมี
ไม่มันมีตัวตึงอยู่สองคน
เออ
ใครอ่ะ
เออ
ใคร
คีกับพี่อั๋น
ก็พี่ถึงจะถามไงว่า
เออ ก็ถึงถามว่า
เออใครพูดเยอะกว่า
เออ
เออ
แล้วใครล่ะ
โอ้โห
ไม่ปกติอ่ะ เหมือนพี่อั๋นเขาเดินทางไกลเขาเขาจะแบบมาปุ๊บ
อ่า
เขาจะ alert ตอนเช้า
อ่าตกเย็นก็คือจะเบา
ตกเย็นตกบ่ายๆมาก็เหมือนหลับแล้วกินข้าวมา
อ่าอิ่มอิ่ม
อ่า
ใช่ก็หลับปุ๋ย
อ่ะ
อ่า
อ่าแล้วกินแล้วกินอ่ะ
แล้วทีน่ะ
ผมเติมพลังด้วยการกินข้าว
ไม่ให้เขาพูด
แหมส่วนใหญ่เลยนะพี่
ไม่เป็นไรกิน
ไม่เดี๋ยวคิวพี่ส่งให้
อ๋อได้ได้ได้
เออเดี๋ยวส่งให้ให้เขาพูดก่อน
เออ อ่ะซีต่อลูก
อดใจนิดนึง เออ
พี่
เดี๋ยวกูรอพูดอยู่
ซีไม่ไหวแล้ว
กู กูรอพูดอยู่
โดนเส้น โดนเส้นซีละซีไปละ
คีนก็เออก็นิ่งขึ้นอ่ะก็นิ่งขึ้นแต่พูดเยอะเหมือนเดิม
แป๊บนึงนิ่งขึ้นแต่พูดเยอะเหมือนเดิม
ตัวไม่สวิงแต่ปากไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็เหมือนสร้างบรรยากาศแบบให้สนุกไงฮะเออในกองในกองอะไรเงี้ย
อ่าแต่ถ้าสองคนอยู่ด้วยกัน อ่านกับ
กลมกล่อมกลมกล่อม
เออกลมกล่อม
คีน
โอ้ยผมงงไปหมดยังไง
พูดได้พูดได้พูดได้ช่วยเขาหน่อยเร็ว
เออ
อะไรฮะ
พออยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นยังไง
อยู่ด้วยกันก็น่ารักกันตลอดเวลา
เออ
พี่อยากรู้คำว่าที่พี่สี่อ่ะพูดว่าคีนนิ่งขึ้นอ่ะเอาอะไรวัด
เอาใจผมไว้
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งพูดหยาบๆนะเนี่ยชงมาตลอดสิบนาทียังไม่กรีดเท่าเนี่ย เอ็ม ที วี อันเดียวเนี่ยเสียใจมากทั้งกอดทั้งชง นี่อยู่เฉยๆ ได้ เอ็ม ที วี เลยนะ สิ่งที่หนูทำมา
ขอวุฒินี้ด้วย
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง เออคีนภูมิใจไหมลูกคีนภูมิใจไหมลูกที่เขาทันเรามากขึ้น
ผมดีใจมากผมจะบอกทุกคนว่า เขาเติบโตขึ้นแล้วอ่าเขาเก่งขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนะแต่เราแพ้มากเลยนะตอนนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะไปไงต่อ
เราดีใจมากครับที่เขาเนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยแหละที่รู้สึกว่าเหมือนแบบว่ายิ่งอยู่ด้วยกันมากๆอ่ะมันจะยิ่งได้สิ่งนั้นของคนมากเกินไปผมจะเริ่มนิ่งขึ้นเขาจะเริ่มแบบพูดเยอะขึ้นนี่แหละครับคือหยินและหยางอ่า
อ่า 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 อ่าแต่อย่างในเรื่องเนี้ยมันโตขึ้นด้วยความที่มันมีฉากโรแมนติกที่แบบ
ครับ ใช่ครับ
เออ
อืม
อ่ามัน อ่า
เออมันมีแจ๊ะๆกันมากเออเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ
มันพัฒนายังไงบ้างกับบทตรงนี้
พัฒนาก็ซีชอบเล่นนอกบทครับเขาไว้แค่นี้ซีอย่างนี้
อ่
อ่า
อะไรวะ
าอะไรวะ
เขาให้แค่นี้เขาเขาเขาแค่นี้
เออ เออ
อ่าอ่า
อย่างนี้
อ่า
เออ
เอาที่งาบเหรอ
อ๋องามงามเหรออ๋องามงาม
อ่าครับ
งาบเหรอ
ใช่ใช่
งาบเข้ามา
ก็ ก็มันอินไงพี่
เออ อ่ะพรุ่งนี้เอ้ยวันวันจันทร์
วันจันทร์ครับ
เอาวัน
มันมันจะ
วันจันทร์
จันทร์วันจันทร์
จบแล้วมันมันจะเป็นยังไงบ้าง
จะจบครับพูดไปเมื่อกี้
มันจะมูเตเลิฟยังไง
เอ็ม วี พี นี่พูดไปเลย
เอาตรงผมดูพร้อมทุกคนอ่ะแต่ เออใบ้นิดนึงว่าตอนจบ อี พี สี่ อี พี สามปุ๊บมา อี พี สี่เขาบอกสนุกยิ่งกว่าเดิม
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรไง
อืม
ใช่แต่บอกว่ามี
อืมอย่างในส่วนของคีนเราจะได้รักกับหมอดูไหม
อะไรครับ
เราจะได้รักกับหมอดูไหม
โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
เออเมื่อกี้ซื้อตัดมาหมดแล้วนะ
แต่เขาหลุดมาแล้วนี่
แล้วกูชอบตรงว่าไม่เกี้ยหน้าไม่แดงนะ
อ่ะ
ปัดแก้มตอนไหนอะเมื่อกี้ไม่ได้ปัดแก้มเลย
ถามจริงๆคีนเราเขินมาเวลาเขาพูดมาแต่ละคำแล้วมันแบบว่าตรงทุก
เออ
คือพี่เวลาคนไม่เคยพูดอะไรดีๆไปพูดอะแบบคนไม่
ดอก
เออ
เคยบอกรักแล้วบอกรักอะก็ไม่ต้องเขินหรอก
ชอบไหมชอบชอบไหมเมื่อกี้ชอบไหม
ฮะ ดี
เดี๋ยวส่งฟุตให้เผื่ออยากไปดูรีรัน
ผมเอาลงเอ็กเลย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วครับ อ้าว
จ่ายตังค์พี่เปล่า
ฮะ พี่เอาเท่าไหร่ล่ะ พี่เอาคนนี้นะ
อ่ะ
อ่ะฝากฝากฝากคู่เราหน่อย
อ่ะ ฝากพรุ่งวันจันทร์วันจันทร์
ก็วันจันทร์นี้นะครับก็ขอฝากมูเตเลิฟตอนรักครับนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็ทาง TrueVisions Now นะครับ
ครับผมขอฝากด้วยนะครับ
อ้าวนุ้ย ทำงานที่ไหนอะทำไมมีป้ายสปอต
เฮ้ยตรงนี้ อะไรอ๋ออีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึง
ครับขอฝากเอ่อซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่จะ มาเร็วๆนี้ครับเอ่อซีรีส์ชื่อว่าไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head ครับ
นะครับ สนุกกันนะครับ เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
เร็วๆนี้แล้วเร็วๆนี้แล้ว
เร็วๆนี้สนุกกันไหมครับสัมภาษณ์นี้ ดูทุกคนยิ้มแก้มปริกันเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ